สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ทริปสุดพิเศษของพวกเรา Rainbow ที่จะพาพนักงานกว่า 36 ชีวิต ลัดฟ้าไปแดนปลาดิบด้วยกัน ทริปนี้เราจะพาไปสำรวจ 3 เมืองสุดไฮไลท์ในญี่ปุ่น ได้แก่โอซาก้า นารา และเกียวโต เตรียมตัวให้พร้อมแล้วตามมาเลย เริ่มต้นกันที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ วันนี้เรานัดกันตอน 6 โมงเช้าเพื่อเตรียมตัวเช็คอินกับสายการบินไทยแอร์เอเชีย X เที่ยวบิน XJ 610 และออกเดินทางสู่โอซาก้าตอน 10 โมง
อ้าวใครมาถึงคนแรกบอกก่อน
ค่ะ รอสนามบิน
สนามบิน
หนูมาถึงโอหลับ
ใครไปทำเล็บ ใครไปทำเล็บ
หนูค่ะ
ไหนขอดูเล็บก่อน เมื่อคืนได้นอนเปล่า
นอนครับคุณเอกแต่ตื่นนะตี 2
ตื่นตี 2ทำไมตื่นเร็วจัง
ตี 1:59
นี่คือการเดินทางที่ทุกคนรอคอย เราตื่นเต้นกันมากที่จะได้สำรวจวัฒนธรรมและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของญี่ปุ่น
พร้อมยัง
มันพอดีเลย พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะ
พร้อมเลยค่ะ
เตรียมเข้าโรงแรมวันแรกครับ เตรียมเข้าวันแรกแล้ว
เรามาถึงโอซาก้าช่วง 6 โมงเย็น และพบว่าฝนตกพอดีทำให้บรรยากาศชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว ฝนตกในญี่ปุ่นก็เป็นประสบการณ์ที่น่ารักอีกแบบนะครับ
เป็นไงอากาศ
อากาศเย็นสบายดีค่ะ
เจนกสบายไหม
สบายดีค่ะ
อยากให้ไทยเป็นแบบนี้ทำไงดี
หิมะจะตกค่ะ
อากาศโอเคไหมพี่ต้อม
สบายดีมากเลยครับ
หนาวโอ้ยสุรีหนาวแล้วอ่ะ พรุ่งนี้เขาบอกพรุ่งนี้หนาวกว่าวันนี้อีกนะ พรุ่งนี้หนาวกว่านี้อีกนะ ต้องเตรียมนะ
หลังจากเช็คอินเข้าโรงแรมแล้ว ทุกคนแยกย้ายกันไปทานอาหารค่ำตามอัธยาศัย
อันนี้คือสภาพความเสียหาย
โห เสียงเนื้อย่างแสนอร่อยนี่มันฟินสุดๆไปเลย
ไหนตรงนี้มันเป็นตรงไหนมันมีคนเมา
ตรงนี้ไง เมื่อกี้มี
ส่วนบางคนก็หน้าเริ่มแดงกันแล้วนะเนี่ย บางส่วนก็ไปช้อปปิ้งที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแม็กแวลูที่อยู่ตรงข้ามโรงแรมกัน ที่นี่มีของใช้และอาหารมากมายให้เลือกซื้อ
ตำรวจ
ดูหลักฐานก่อน อันนี้เป็นชาวบ้านเป็นชาวบ้านเฉยๆ เดี๋ยวไปไหนกันต่อ อ้าว
กวางไหม ถ้าจะไปดูกวาง
อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
แดน
อร่อยมากค่ะ
มือนี้เลี้ยงนะกินเยอะๆเลย <laughs> เฮฮาหน่อยเฮฮาหน่อย เฮฮาหน่อยนับเลขเพลินเหรอ ไหนพวกเด็กเด็กนับเลข
วันที่ 2 เราจะเดินทางไปเมืองนาราครับ
สบายสบายไม่หนาวเลย
เลี้ยวขวาไปเลยได้ปะ
เย็นไหมทุกคน เย็นไหม
มากค่ะ
จุดแรกที่เราจะไปคือวัดโตไดจิ วัดนี้เป็นวัดสำคัญของศาสนาพุทธในญี่ปุ่น และเป็นที่ตั้งของพระใหญ่ไดบุตสึซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่ที่สุดในโลก วัดโตไดจิสร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช 752 โดยจักรพรรดิโชมุ เพื่อเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและการศึกษาในสมัยนั้น วัดนี้เคยเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาในญี่ปุ่น และมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่ศาสนา
เดี๋ยวเราจะมาลอดใต้เสานี้นะ
พี่เอกตัวใหญ่เข้า สองมือสองมือ สองมือยื่นออกมา ยื่นออกมาสองมือ
พี่สุรียื่นมาสองมือ
สองมือแนบหู
จากนั้นเราเดินผ่านสวนกวางที่มีกวางน้อยใหญ่มาต้อนรับนักท่องเที่ยวกันอย่างอบอุ่นครับ
หนาวไหม
กวางที่นี่ถือเป็นผู้ทรงสารของเทพเจ้าในศาสนาชินโต และได้รับการปกป้องมานานนับพันปี กวางในนารามีลักษณะเชื่องและน่ารักมาก ทุกคนสามารถซื้อขนมกวางจากพ่อค้าในสวนเพื่อให้อาหารกวางได้ นี่เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจมากเลยครับ
ไม่เอาไม่เอา โอเคตอนนี้เรากำลังจะไปกินอาหารกลางวันที่ร้านทงคัตสึซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เอง อะไรใครนินทา ใครนินทา บทโชว์หน่อย บทโชว์หน่อยยั่วยั่วบทบทยั่วยั่วบทบท
ต่อไปเราเดินทางไปยัง ศาลเจ้าซุมิโยชิไทชะ ศาลเจ้าแห่งนี้สร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช 211 และเป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น
อันนี้คือศาลเจ้าซูมิโยชิ
เป็นที่รับพลังต้นไม้เลยต้นไม้แบบว่าโบราณ จะมีพลังเยอะ
สุมิโยชิไทชะเป็นศาลเจ้าหลักของศาลเจ้าสุมิโยชิทั้งหมดในญี่ปุ่น และเป็นที่สักการะของเทพเจ้าสุมิโยชิ ที่คุ้มครองการเดินเรือและการประมง
Clap before throwing
สถาปัตยกรรมของศาลเจ้านี้มีลักษณะเฉพาะที่เรียกว่าสุมิโยชิซุคุริ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมดั้งเดิมที่ไม่พบในศาลเจ้าอื่น
กาแล้วมี กาญี่ปุ่นก็ร้องอย่าง กาเมืองไทยร้องว่า แล้วกาญี่ปุ่นอ่ะ
เนี่ยเสียงเงี้ย
นอกจากนั้นแล้ว ที่นี่ยังมีเทพเจ้าแมวกวักที่เชื่อกันว่าให้โชคให้พรกับผู้มาเคารพด้วย โดยแมวที่ยกมือด้านซ้ายจะให้โชคเรื่องสุขภาพความแข็งแรง ในขณะที่แมวที่ยกกวักมือขวา จะให้เงินทองโชคลาภครับ และยังมีส่วนของลานหินที่เชื่อกันว่า ถ้าเก็บหินที่มีอักษรจีนครบทั้ง 3 ตัวแล้ว ก็จะโชคดีเฮงเฮงเฮงสุดๆเลย
ไหนปุ้ยเจอกันยัง
ไม่รู้ตัวนี้เรียงถูกหรือเปล่า
พี่ก็เรียกว่าถูกตัวหรือเปล่า
คิดว่าใช่
เนี่ยสองตัว
เนี่ยด้วยหลักการอ่ะมันก็ต้อง
ไหนเจ๊แตนเจอยังครบยัง
ครบแล้วค่ะถ่ายรูป
ไม่แต่ละคนก็จะไม่สวยไม่เหมือนกันนะ
ไหนแกงนี้ครบยัง
อันนี้
พี่อ้อมแบบ
โอ้โหอันกลางอันใหญ่มาก
เราบางคนเบ้ง
ลองเทียบ
เนี่ยนี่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 ตรงขาพี่เอกเลย
นี่ ใช่ไหมพี่อ้อม
นู่น
ใหญ่มาก
เรามันโขงเบ้ง
แล้วเราเทียบกับของชาวบ้านเขาดู แต่เจแนนพูดว่าอะไรเมื่อกี้
สมกับตัวก้อนหินแล้วลักษณะแบบ
ไม่ผ่านงานปล่อยไว้ไม่ได้ ปล่อยไว้ไม่ผ่านโปรปล่อยไว้ไม่ได้ ไม่เป็นผ่านโปร
ความว่าแบบว่าผ้าแดงล้อมเลย
เดี๋ยวขอขึ้นเงิน
พวกเราอ่ะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามัน
เปียกน้ำแล้วกระโปรง
เธอลืมยกก่อนเหรอ
คุณป้าไม่ให้ แก๊ง Rainbow ถ่ายรูป ทำคอนเทนต์ ติดคุณป้า
จากนั้นไปต่อที่ศาลเจ้านัมบยาซากะศาลเจ้านี้เป็นที่รู้จักจากรูปปั้นหัวสิงโตขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์
เป็นการล้างมือที่ถูกต้อง เราตั้งขึ้น
น้ำเย็นไหมคะ
โอเค
หัวสิงโตนี้มีความยาวถึง 12 เมตร และสูง 9 เมตร สร้างขึ้นเพื่อขับไล่วิญญาณชั่วร้ายและนำโชคดีมาให้กับผู้มาเยือน ศาลเจ้านี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยเอโดะและเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
อ่ะเมื่อคืนให้เงินมันไป1,000 เยนมันไปเดินแม็กแวลูกลับมามันบอกแม่ไม่ไหว โค้กก็ไม่ได้ เงินก็ไม่ได้คืนค่ะ
เออ
อยู่ไหน
ไม่รู้ ไปทะเลาะกับตู้จ่ายตังค์อยู่10 นาทีครับ
มีความไม่รู้
ไม่ได้คืนค่ะ
ไม่มีพนักงานด้วยครับเมื่อคืน
เออ
ไม่ไหว 2115เขาได้ไหมคะ แต่มันได้
มาเมื่อวานไม่ได้เข้ากันเหรอ
โอ้
ได้เบียร์พี่ป๊อปมาโหลนึง
อ๋อ
พี่แพทกับโอบอกว่าเดี๋ยวกินข้าวที่แม็กแวลูใช่ไหมเขาจะกินกันตรงนั้น ไปนะเจอกันพรุ่งนี้เช้า
แล้วก็ได้ไปต้มอยู่ห้องอยู่ดีอ่ะเพราะว่าเครื่องทำน้ำร้อนทำไม่เป็น
ไปนั่งต้มมาม่าอยู่ในห้องกด ตอนแรกเขาจะนั่งกินตรงนั้น พอหนูได้แล้วฟังก็พี่อ้อมจะนั่งกินตรงนี้นะ เออ bye bye เจอกันพรุ่งนี้ ไม่ไหวแล้ว
หลังจากเที่ยวกันเต็มอิ่มแล้ว เรากลับไปโอซาก้า
อันเนี้ยแชมพูบาร์
เพื่อทานอาหารเย็นที่ย่านดงโทโบริ ที่นี่มีร้านอาหารและร้านช้อปปิ้งมากมายให้เลือกเดินชิมกันตามสบายครับ
โดทงบุริ เป็นสตรีทฟู้ด ของ โอซาก้าในย่าน นัมบะนั่นเอง
ย่านดงโทโบริเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดในโอซาก้า มีป้ายไฟนีออนสวยงามและร้านอาหารอร่อยๆมากมาย เช่นทาโกยากิ โอโคโนมิยากิ และราเมน
มา ไหนใคร กินรายการ
อะไรมาคะ
เออร้านนี้ร้านดัง
เออร้านข้าวพองใช่ไหม
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้านดังเหรอ
เห็นคนต่อแถวเยอะ
ใช่
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยอยู่นะคะ
ร้อน
เห็นคนต่อคิวเยอะก็เลยลง
ทุกคนสามารถเพลิดเพลินกับอาหารและบรรยากาศที่นี่ได้อย่างเต็มที่
อะไร ไม่เห็นชีสเลยมันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงมันต้องกินอีก พรุ่งนี้
ความสนุกยังไม่จบแค่นี้ รอชมกันต่อใน EP หน้านะครับ